ไม้แก่นน่าอยู่ บูดูสะอาด หาดทรายสวย ประทับใจด้วยวัดสาละวัน ผูกพันพลับพลาบ้านละเวง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ห่างจากจังหวัดปัตตานี หกสิบห้า กิโลเมตร มีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม คน หรือ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน โดยนับถือศาสนาพุทธร้อยละ ยี่สิบห้า นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ เจ็ดสิบห้า และแบ่งเขตการปกครองเป็น สี่ ตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน
สวัสดีครับ ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะยกระดับการให้บริการประชาชนให้สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ภายใต้แนวคิดศูนย์ราชการสะดวกเป็นจุดรวมบริการแบบเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service ที่ให้บริการทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้กลุ่มเปราะบาง ผู้พิการในการให้บริการเพื่อเข้าถึงง่ายและก็สะดวกอย่างเท่าเทียมกัน ลดขั้นตอนระยะเวลาในการดำเนินงาน พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นความเสนอแนะจากประชาชนทั่วไป เพื่อให้การบริการประชาชนมีความพึงพอใจสูงสุด เราให้ความสำคัญในการทำงานอย่างโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ พร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชน ความสะดวกของท่านคือความภาคภูมิใจของเราครับ
ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น มีการแบ่งโครงสร้างภายในประกอบด้วย งานบริหารงานปกครอง งานทะเบียนและบัตร งานความมั่นคง งานอำนวยความเป็นธรรม งานสำนักงานอำเภอ และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ โดยได้มีการออกแบบปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวก คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และการให้บริการที่ทุกคนใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งแยก ตามหลักอริยสถาปัตย์ หรือ Universal Design สามารถให้บริการอย่างเสมอภาค เท่าเทียมกัน เช่น จุดจอดรถผู้พิการ กริ่งขอความช่วยเหลือบริเวณที่จอดรถ ทางลาด พื้นที่จอดรถเข็น ช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำที่ออกแบบพิเศษสำหรับผู้พิการ และสัญญาณเตือนขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน ประตูบานเลื่อนอัตโนมัติ ลดการสัมผัสโดยตรง สัญลักษณ์พื้นที่ต่างระดับที่ชัดเจน ป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางตำแหน่ง การเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน บริการฟรี ไวไฟ ทั้งยังได้มีการจัดภูมิทัศน์พื้นที่สีเขียว เป็นสถานที่พักผ่อนของประชาชน พร้อมกำหนดจุดสูบบุหรี่ที่ชัดเจน จุดบริการน้ำดื่ม ชา กาแฟ ที่นั่งพักคอย และห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ พร้อมให้บริการ ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยรณรงค์การใช้กระดาษ reuse การใช้เอกสารการประชุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดให้มีการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste โดยได้มีการจัดโครงการลด ละ เลิก ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานใช้ถุงผ้า โครงการถังขยะลดโลกร้อน โครงการขยะแลกไข่ และโครงการนายอำเภอชวนหิ้วปิ่นโต นอกจากนี้ได้มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าใช้จ่ายและลดการใช้พลังงานไฟฟ้า จัดทำประกาศอำเภอไม้แก่น รณรงค์ให้ประหยัดพลังงานภายในหน่วยงาน โดยให้เจ้าหน้าที่ปิดคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงาน กำหนดให้มีการตั้งค่าความเย็น และเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ ซึ่งเป็นการประหยัดทรัพยากร ลดการสร้างขยะ ส่งเสริมให้มีการสร้างพลังงานสีเขียว ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น ได้มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ปฏิบัติหน้าที่บริการประชาชนในจุดแรกรับ คอยให้คำแนะนำ บริการคัดกรองเอกสารเบื้องต้น แก่ประชาชน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์อำนวยความสะดวก แก่ผู้มารับบริการ โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่พักกลางวัน เรามีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่แสดงระยะเวลาการให้บริการ อัตราค่าธรรมเนียม เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้เตรียมเอกสาร ถูกต้องครบถ้วน ลดระยะเวลาการรอคอยในการรับบริการ ทั้งเรายังมีบริการระบบบัตรคิวที่เป็นระบบ การจองคิวออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันไทยดี บริการ ดูป้า Citizen Service การให้บริการระบบออนไลน์ การให้คำแนะนำข้อมูลข่าวสารผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของที่ทำการปกครองอำเภอ และ ไลน์ Official Account Facebook ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น สำหรับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ จัดให้มีช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์หลายช่องทาง เช่น ตู้ราชสีห์รับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ Facebook ไลน์ Official Account ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น เครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน และการให้บริการประชาชนนอกสถานที่ตั้ง Mobile Unit และสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ทั้งยังบริการข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ในรูปแบบบอร์ดประชาสัมพันธ์ Facebook ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น ไลน์ Official Account และการประชุมเจ้าหน้าที่บุคลากรกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อชี้แจงข้อมูลข่าวสารทางราชการ และการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริการ ทั้งระบบ Walk-in และระบบออนไลน์ ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น เป็นหน่วยงานที่มีความมั่นคง ปลอดภัย ทางด้านข้อมูลด้วยระบบ Linkage Center ซึ่งเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่ให้บริการเชื่อมโยงข้อมูลราษฎรไปยังหน่วยงานต่างๆในภาคีเครือข่าย ตลอดจนเราให้ความสำคัญกับทุกความคิดเห็นของผู้มาใช้บริการ โดยได้มีการจัดทำแผนการติดตามการดำเนินงาน การให้บริการประชาชนที่ชัดเจน เป็นไปตามแนวทางศูนย์ราชการสะดวก มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม เพื่อให้เกิดการบริการอย่างถูกต้องและรวดเร็ว มีการประเมินความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการผ่าน คิว อาร์ Code และรูปแบบออฟไลน์สำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ มีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจการให้บริการ เพื่อนำมาวิเคราะห์ประมวลผล รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ รวมทั้งสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยการให้รางวัลบุคลากรที่ปฏิบัติงานดีเด่นเป็นประจำทุกปี นำไปสู่การอบรมเจ้าหน้าที่ เพื่อปรับปรุงพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานให้ทันสมัย โดยมีการวางแผนการทำงาน ถ่ายทอดความรู้ด้านงานบริการแก่เจ้าหน้าที่ บุคลากร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในการประชุมประจำเดือน และมีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในการจัดเก็บข้อมูลของผู้รับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น ได้พัฒนารูปแบบการให้บริการที่สะดวกมากขึ้น โดยช่องทางการให้บริการที่หลากหลายในระดับพื้นที่ โดยจัดตั้งศูนย์รับเรื่องและส่งต่องานบริการของที่ทำการปกครอง ภายใต้แนวคิด กำปงสะดวก ในที่นี้กำปงหมายถึงหมู่บ้าน ซึ่งความสะดวกเกิดขึ้นตั้งแต่หมู่บ้าน สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะสำหรับกลุ่มที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยี เช่น กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ที่ไม่ใช้สมาร์ทโฟน ซึ่งไม่ต้องมาติดต่อณที่ว่าการอำเภอ ก็สามารถจองคิว ร้องเรียน กรอกคำร้องงานบริการต่างๆ ผ่านเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน นอกจากนี้มีการทำงานบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ เป็นการให้บริการเชิงรุกในพื้นที่ ได้แก่ การดูแลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ด้วยการลงพื้นที่ทำบัตรประชาชนให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่กลุ่มเปราะบาง การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในระดับหมู่บ้าน เป็นต้น
ที่ทำการปกครองอำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ยินดีให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจ เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาอำเภอไม้แก่นให้ก้าวหน้า และสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ครับ